ช้ได้นานของอันนี้ ผมแนะนำให้ซื้อของแท้นะครับ Canon นะครับ Canon นะครับของแท้ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าคุณไม่ใช้หมึก Canon ของแท้นะครับ สีมันจะซึมหรือละลายนะครับ ของบางยี่ห้อที่เลียนแบบนะครับ ผมใช้มาแล้วนะครับ ทิ้งเลยนะครับ สีอันนั้นนะครับ ละลายนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณ ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเติมหมึกสีในเครื่องปรินเตอร์นะครับ มันช่วยประหยัดได้เยอะมากนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ถ้าเครื่องปรินเตอร์คุณมีอาการ ขาดขาดนี่หายอย่างนี้นะครับ แสดงว่าหมึกสีหมดนะครับ เมื่อหมึกสีหมดนะครับ อันนี้เป็นของ Canon ของ Pixar ตระกูล Pixar ใช้ 745S นะครับ คุณก็สามารถที่จะแกะตรงนี้ได้เลยนะครับ แกะตรงนี้ได้เลยปุ๊บแกะแล้วก็จะเห็นช่องมันนะครับ เห็นไหมฮะเดี๋ยวมันเลื่อนช่องก็จะเลื่อนมานะครับ เลื่อนมาตรงนี้เสร็จแล้วทำยังไงนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตรงนี้ได้เลยนะครับ กดตับออกแล้วก็ดึงออกแค่นี้เองนะครับ นี่ฮะตระกูลนี้ใช้เบอร์ 745เห็นไหมฮะ745นะฮะ โอเค แฟลชเยอะนี่ฮะเห็นไหม745ตระกูลนี้ใช้745โอเค เราไปเติมกันเลยนะครับ ตรงนี้สำหรับใครที่ใช้เบอร์ 745S นี่นะครับ ผมเติมมาแล้วปีหนึ่งเต็มๆนะครับอุปกรณ์ก็จะมีสีของ Canon นะครับ สีดำนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้ ซื้อใน Shopee Lazada ก็ได้นะครับ เป็นของแท้นะครับ BK ตรงนี้ผมซื้อประมาณ 60 บาทเองนะครับ ตรงนี้ได้เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับลำดับแรกนะครับ ที่สำคัญเลยตรงนี้นะครับ รูจิ้มนะครับ ถ้าเป็นของ 745S ตรงนี้นะครับ รูจิ้มมันจะมี2แถวถูกไหมฮะ มีแถว ขอชี้แป๊บนึง อันนี้แถวด้านซ้ายได้จากแถวด้านซ้ายไปให้พี่เป็นเพื่อนนับมาจากช่องที่ 1 2 3 4 5 ช่องที่ 5 นะครับ ช่องที่ 5 ข้างบนช่องที่ 5 แต่ข้างล่างนับเป็น 1 2 3 4 5ข้างล่างก็ 5 เหมือนกันนะครับ ให้ใช้ดอกสว่าน ปลายเล็กที่สุดนะครับ สัก 2 มิลนะครับสัก 2 มิลหรือ 1.5 มิลนะครับ เจาะเข้าไปนะครับ เจาะเข้าไปตรงนี้นะครับ ส่วนเครื่องที่ใช้ก็เป็นพวกตระกูลพิกซ่าทั้งหลายแหล่นะครับพิกซ่าตรงนี้นะครับ โอเค ผมจะมาเติมให้ดูโอเค นี่นะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมเติมมาแล้ว เป็นปีแล้วครับหมด2ปุกแล้วนะครับ อันที่2คุณก็ซื้อเข็มนะครับ เข็มแล้วแต่เบอร์นะครับ เอาก็ประมาณผมไม่แน่ใจว่าเบอร์ไหน เบอร์18นะครับ ที่ผมซื้อมาใน Shopee หรือ Lazada นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ตรงนี้ เอามาแล้วก็ เอามาใส่หัวตรงนี้นะครับ ชุบแล้วก็ เสียบหัวเข้าไปเลยนะครับเหมือนสัตวแพทย์ไหมครับผมนี่ครับ เห็นไหมครับอย่าฉีด ตัวเองนะครับนี่ครับแล้วก็เปิด เครื่องเปิดตรงนี้นะครับ เขย่านิดนึงโทษทีนะครับเขย่าก่อน เขย่าแล้วโอเค เปิดนิดนึงนะครับแล้วก็เทนะครับ เทใส่ฝานะครับ เทใส่ฝา ผมใส่ก็ประมาณฝาเดียวนะครับ ฝาเดียวก็ได้เยอะอยู่นะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ดูดนะครับจับมือเดียวโอเค จิ้มเข้าไปเลยแล้วก็ดูดขึ้นนะครับดูดขึ้น ดูดขึ้นดูดขึ้นดูดขึ้นนะครับดูดขึ้น อย่าให้มีฟองอากาศนะครับ ดูดขึ้นผมเติมแค่นี้นะครับใครอยากได้เยอะก็ เติมเยอะเลยแล้วผมก็ปิดฝาไว้นะครับนะเช็ดก่อน ปิดฝาไว้นะครับ นี่ฮะแป๊บหนึ่ง แล้วก็ ไล่ฟองอากาศนะฮะดีดปัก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 ฟองอากาศตัวนี้คุณก็ไล่ฟองอากาศมานะครับทำอะไรก็ เอาเข็มอุดไว้ก่อนนะครับเผื่อมันพุ่งนะครับ เผื่อมันพุ่งใส่หน้าเรานะครับไล่ฟองอากาศจืด ไล่ขึ้นมาเห็นไหมฮะฟองอากาศก็จะลดลงไปนะครับ เห็นไหมฮะฟองอากาศอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะลดลงไปนะครับฟองอากาศเราก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยขึ้นโอเค ได้แล้วก็แค่นี้เองนะครับ ง่ายไหมครับแล้วก็จำตำแหน่งนี้ไว้ดีๆนะครับนะฮะ จำตำแหน่งนี้ไว้ดีๆนะครับนะฮะ เอา โทษทีนะครับ ทำมือเดียว ตึ๊บอึ๊บนะฮะ แถวซ้ายนะครับแถวซ้ายเอาไล่จากไหนแถวซ้าย สมมติถ้า อ๋อนี่ไงถ้าตัวเลขมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมด้านซ้ายนะครับ รูที่5 1 1 2 3 4 5นะครับจิ้มลงไปเลยนะครับ ผมเจาะด้วยดอก2มิลเลยนะครับเห็นไหมฮะเห็นรูอยู่ตรงนี้ไหมฮะ ผมเจาะด้วยดอก2มิลเลยนะครับแล้วก็แทงเข้าไปเลย มันจะเป็น เขาเรียกว่ากำมะหยี่ สีเหลืองๆนะฮะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ฉีดเข้าไปนะครับ เอาฉีดด้านนี้โอเค ฉีดเข้าไปให้มันลงเลยนะครับตรงนี้ มันจะง่ายมากๆนะครับถ้าเราฉีดเยอะแรงดันนะครับมันก็จะออกสีดำตามด้านล่างนะครับค่อยๆฉีดนะครับ ไล่มาแค่นี้ก็ได้เป็นประมาณ 20-30 แผ่นแล้วครับ เห็นไหมครับ แล้วผมก็จะไปใส่แล้วก็ปิ้นให้ดูนี่ครับ แล้วค่อยมาล้าง เห็นไหมฮะแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมแค่นี้เองนะครับ นี่ครับอึ๊บ แต่ถ้ามันหมดให้รีบเติมนะครับ อย่าทิ้งไว้นานๆเผื่อหมึกสีมันแห้ง ถ้าหมึกสีมันแห้งอ่ะ คุณต้องใช้ น้ำล้างเห็นไหมฮะ สีมันก็จะออกมาอย่างนี้เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะตรงนี้แล้วก็เช็ดนิดนึงเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ สีมันออกแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ ตรงนี้นะฮะ BK ตรงนี้เติมเลยครับผมใช้มันเป็นปีแล้วหมด2ขวดแล้วครับตรงนี้ถ้าคุณซื้อสีหมึกสีใหม่800 900นะครับ ผมจะพาไปดูวิธีการใส่นะครับแล้วก็เครื่องปรินเตอร์เครื่องไหนที่รองรับรอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับเวลาผมถอดหมึกสีออกมามันจะกระพริบอยู่อย่างนี้สีแดงนี่ครับตรงนี้ อันนี้เป็นตระกูลของพิกซ่านะครับพิกซ่านะครับ เป็นตระกูลของพิกซ่าผมใส่มาแล้วเลยคุณจะถอดออก แป๊บหนึ่งนะครับเครื่องสั่นเนี้ย คุณเสียบเข้าไปเลยนะครับ เสียบเข้าไปเลยเห็นไหมฮะเสียบธรรมดานี้แล้วก็ ดันเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้มืองัดขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะมืองัดขึ้นเวลาคุณจะออกคุณก็งัดลงนะครับ แล้วก็ดึงออก เห็นไหมฮะ เวลาคุณจะใส่คุณก็ ถอยเข้าไปเลยใส่เข้าไปเลยแล้วก็งัดขึ้นเห็นไหมครับ แค่นี้เอง เห็นไหมครับ นี่ครับลืมบอกนะครับ สีใช้ตรง 790BK นี่นะครับ Made in Japan ตรงนี้นะครับไม่แพงนะครับซื้อใน Shopee Lazada ก็ได้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็หลอดเข็มฉีดยานะครับหลอดเข็มฉีดยาใช้5มิลลิลิตรก็พอนะครับ ของยี่ห้อนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้เข็มฉีดยาอันนี้หลอดฉีดยาอันนี้ เข็มฉีดยาอันนี้ผมใช้เบอร์18นะครับเบอร์18นะครับ ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับตรงนี้ ใช้ได้นานนะครับใช้ได้นานของอันนี้ ผมแนะนำให้ซื้อของแท้นะครับ Canon นะครับ